Give it to me like.
I love you.
Give it to me like.
I love you.
Give it to me like.
I love you.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม พี่วีเก๋งสวยเกรด A วันนี้พาท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาอยู่กันที่ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า มุ่งหน้าแยกมีนบุรีนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์เช่นเคยนะครับ วันนี้พี่วีพามาชมรถเก๋งสวยๆ ของค่ายโตโยต้าหนึ่งคันนะครับผม ตัวนี้นะครับขายดีเป็นอันดับต้นๆ หรือจะบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์ก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือเจ้า Toyota Corolla Altis ตระกูลนี้ชื่อแบบนี้คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ อึดถึกทนต้อง Toyota Corolla Altis นะครับผม ในส่วนของข้อมูลวันนี้นะครับ จะเป็นรถในส่วนของตัว หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์การใช้งานเพียง เจ็ดหมื่น กว่ากิโลนิดๆเท่านั้นเอง กับราคาตั้งขายเพียง ส สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท สภาพสวยน่าใช้ขนาดไหนเดี๋ยวตามพี่วีไปรับชมนะครับสำหรับ Toyota Corolla Altis หนึ่ง จุดหก จี คันนี้นะครับ เริ่มต้นจากตัวด้านหน้านะครับ ไฟหน้า Multi Reflector แบบนี้ครับ โคมไฟยังคงใสๆทั้งสองข้าง ตัวกระจังหน้าครับ คิ้วสแตนเลสแบบนี้ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ Toyota ในส่วนของตัวช่องระบายความร้อนด้านล่าง เป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับ สภาพยังอยู่ในสภาพสวยๆเลย ตัดกับตัวกันชนหน้า สีบรอนเทาสวยๆนะครับผม ตัวนี้นะครับจะได้ในส่วนของตัวล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะครับ เป็นแม็กขอบ สิบหก นิ้ว สภาพสวยๆรัดมากับยางดันลอปปี สิบเก้า สภาพภายในซุ้มล้อ ตัวซุ้มล้อตัวกันชนยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ สัญลักษณ์ Dual วี วี ที ไอ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถครับ กระจกมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับผม ตัวนี้นะครับ กระจกที่ได้มาเนี่ยจะเป็นกระจกเดิมแท้โรงงาน Toyota รอบคันนะครับ สัญลักษณ์ Toyota แบบนี้มีการติดตั้งในส่วนตัวของ Toyota ลาวนะครับ สัญญาณการขโมยมาให้เรียบร้อยจากโรงงาน มือเปิดสีเดียวกับตัวรถนะครับผม มีการเล่นในส่วนของตัวคิ้วสแตนเลสแบบนี้ครับ สภาพยังคงสวยๆอยู่เลย ในส่วนของตัวผิวพรรณนะครับ พี่วีเดินสังเกตให้แล้วนะครับ สวยงามแน่นอนนะครับไร้ริ้วรอย ในส่วนของตัวขอบแม็กก็เช่นกันนะครับผม ขอบแม็กเนี่ยยังอยู่ในสภาพสวยงามทั้งสี่วงนะครับ ตัวยางที่ได้ก็เป็นยางดันลอปปี สิบเก้า สามารถใช้งานได้แน่นอนนะครับผม ในส่วนของตัวไฟท้ายครับ ยังคงเป็นไฟท้ายเดิมแท้โรงงานแน่นอน ชุดไฟท้ายเนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ มีส่วนของตัว Daytime Running Light Guide นะครับ สภาพสวยๆ ทั้งสองข้างนะครับผม บั้นท้ายของเจ้า Toyota Corolla Altis หนึ่ง หก จี เนี่ยเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับ สวยๆแบบนี้ครับ สัญลักษณ์ Toyota Corolla Altis ติดตั้งครบๆครับ ตัวกันชนในส่วนของตัวกันชนท้ายเนี่ยยังแนบสนิทแบบนี้เลยนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์สวยงาม ตัวแม็กครับผมให้ดูกันรอบคันไปเลยครับ แม็กสภาพสวยๆ เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหน เปิดมาดูในส่วนของตัวชุดแผงข้างประตูครับ โทนสีดำตัดกับตัวสีเบจแบบนี้ครับ สภาพสวยๆเลย เม็ดอาร์คต่างๆที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ยังอยู่ในสภาพสวยคมแบบนี้นะครับผม คุณลูกค้ามั่นใจได้เลยครับ ตัวสติกเกอร์ที่ติดตั้งมาจากโรงงานก็ยังอยู่ครบๆแบบนี้ เข้าไปดูในส่วนของตัวคอนโซลด้านในครับ คอนโซลด้านในต้องเข้ามาดูเลขไมล์กันก่อนครับ เข้ามาดูในส่วนของตัวเรือนไมล์ครับ เลขไมล์ครับ เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตร เป็นเลขไมล์เดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับ ภายในของรถคันนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของตัวสีดำตัดกับตัวสีเบจนะครับ เบาะหนังที่ได้เนี่ยจะเป็นตัวสีเบจ สภาพเบาะยังสมบูรณ์สวยงามสวยๆแบบนี้นะครับ เดินด้ายด้วยด้ายสี เบจอ่อนๆแบบนี้ครับ ตัวเบาะเนี่ยมีการปรับในส่วนของตัวเสริมในส่วนของตัวรองนั่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์สวยงามแน่นอนนะครับผม รวมถึงในส่วนของตัวไล่ฝ้าก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์สวยงามครบๆแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัวเบาะแถวที่สองนะครับ ว่าเบาะแถวที่สองเนี่ยจะสวยงามขนาดไหน ตามมาดูครับ ในส่วนของตัวแผงข้างประตูของเบาะแถวที่สองเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์สวยงามนะครับ โทนสีจะเป็นดำตัดกับสีเบจแบบนี้เช่นกันนะครับ รวมถึงในส่วนของตัวเบาะแถวที่สอง สภาพเบาะยังคงตึงๆสวยๆแบบนี้นะครับ ครบๆเลยสำหรับเจ้า Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี คันนี้ รับรองว่าถ้า เอฟ ซี หรือ พี่ๆท่านใดกำลังมองหารถ Toyota Corolla Altis เนี่ย คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ ไมล์น้อย สภาพสวย ใช้งานได้ยาวๆครับ ในส่วนของคุณลูกค้านะครับที่ได้ชมคลิปนี้ของพี่วีนะครับ สนใจในส่วนของตัวรถ Toyota Corolla Altis อยู่นะครับผม ในส่วนของตัว หนึ่งจุดหก จี พี่วีแนะนำตัวนี้นะครับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์การใช้งานเพียง เจ็ดหมื่น กว่ากิโลนิดๆเท่านั้นเอง กับราคาตั้งขายเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ท่านใดนะครับ สนใจติดต่อหาพี่วีได้เลยที่ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด เบอร์ของพี่วีสามารถแอดไลน์ได้นะครับ หรือถ้าอยากเข้ามาชมรถตัวจริงตัวเป็นๆ สวยๆแบบนี้ สามารถเข้ามาชมได้ที่ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า มุ่งหน้าแยกมีนบุรีนะครับ ที่นี่นะครับเรายังมีรถมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คันตอบโจทย์ทุกกลุ่มเป้าหมายของคุณลูกค้าแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋ง รถตู้ รถกระบะ พี พี วี เจ็ดที่นั่ง เรามีครบจบแน่นอนนะครับ ภายในคลิปนี้นะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด พี่วีต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ รบกวนเวลาอีกสักเล็กน้อยครับ ช่วยกดติดตาม กดใจกับช่อง พี่วีเก๋งสวยเกรด เอ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดในส่วนของคลิปรถมือสองสภาพสวยๆราคาจบๆของบริษัทเพชรยนต์นะครับผม แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ ฝากน้อง Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี คันนี้ไว้ด้วยนะครับ น้องๆรอพี่อยู่นะครับผม สนใจทักหาพี่วีมาเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม